มันก็จะเกิดปัญหาตามมาอีกหลายๆคดีแล้วสุดท้ายมันก็หนีไม่พ้นเรื่องข้อครหาของตำรวจ ถูกไหมก็ต้องหารือว่าท่านจะวางกัน แล้วจะให้มีกี่คดีถูกไหมที่มันมีปัญหาแบบนี้
ตามไทม์ไลน์แล้วจริง ๆ แล้วตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งจากญาติว่าไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายเลยไม่ได้เชิญผอไม่ได้เชิญผอเข้าไปตรวจในพื้นที่
คือมันอยู่ที่พนักงานสอบสวนเก่าไม่เก่า อยู่ที่ประสบการณ์ อยู่ที่ความเอาใจใส่ คือเราพูดตรงพนักงานสอบสวนคนนี้มันไม่ได้มีเจตนาร้ายหรอกเพียงแต่ว่าคือว่าไม่ใส่ใจเราพูดตรงๆไม่ใส่ใจ พอรู้ว่ามีสารไซยาไนด์ทีนี้ถึงจะมากั้นบริเวณใช่ไหม <coughs> เหมือนกันแตงโม ตั้งแต่แรกอ่ะถูกไหมคุณก็ไม่ได้ยัดเรือพอคุณเกิดเหตุแล้วถึงมายัดทีหลังแล้วไปตรวจสอบทีหลังแล้วก็ไปพอถอหลายครั้งเงี้ย ซึ่งจริงๆมันต้องพอถอครั้งแรกมันก็จบนะถูกไหมมันนั้นไม่ต้องมานั่งเกิดกรณีอย่างนี้หรอกพูดตรง แต่อันนี้มันต้องบอกว่าไอ้ที่มันทำได้เร็วเนี่ยเพราะคุณหมอเนี่ยเป็นคนเปิดเผยข้อมูล ก่อนที่มีไอ้ผลนิติเวชออกมาปกติผลนิติเวชต้องรอเดือนนึง แต่นี่พอเกิดกันปุ๊บคุณหมอโทรมาแจ้งพนักงานสอบสวนแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่มันก็เป็นตัวอย่างนะ ว่าถ้ามันเป็นเรื่องฆาตกรรม หมอนิติเวชก็ควรจะต้องทำแบบนี้ ในมุมผมนะเพราะมันจะได้รวบรวมหลักฐานได้เร็วอ่ะ อันนี้มันเป็นข้อดีข้อหนึ่ง ซึ่งทุกคนก็จะบอกว่าไม่ได้นะมันต้องรอผลเป็นทางการแต่ว่าอันนี้คือเป็นข้อมูลดิบที่พบไซยาไนด์ถูกไหมมันก็เป็นสิ่งที่ต้องชื่นชม
การพบหลักฐานแล้วไม่แจ้งตำรวจเนี่ยถือว่ามีความผิดฐานปกปิดข้อมูลหรือพยายามที่จะ
มันก็มองได้แล้วแต่มุมมอง แล้วแต่มุมมองคือวันนี้ถ้าตำรวจอายัดสถานที่ตั้งแต่วันที่ไปเจอศพน้อง ที่เขาที่เอาไปมีความผิดแน่นอน ถูกไหมแต่นี่เนื่องจากว่าไม่ได้ไปยัดสถานที่ดังนั้นบ้านหลังนี้มันก็ไม่ได้อยู่ในความดูแลของเจ้าพนักงาน นั้นใครจะหยิบอะไรไปมันก็ไม่ได้มีความผิดหรอกแต่เอาอะไรไปตรวจเอาอะไรไปทิ้งมันก็ไม่ได้มีความผิดเพราะว่าไม่ได้อยู่ในความดูแลของเจ้าพนักงาน โอเคไหม โอเคเนาะ
มา
เรียบร้อยครับ
ผม
โอ้โหยืน